Bonjour à tous สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาเด็กๆมากินข้าวนอกบ้านกันนะคะ ไก่ย่างส้มตำค่ะ ถ่ายแซ่บบ่
แซ่บจ้ะ
เดี๋ยวมากินข้าวหลังบ้าน <laughs> มากินข้าวให้ฝรั่งเบิ่งนะคะ <laughs> มากินข้าวอยู่ข้างหลังเอกามอสนะคะ อีริสอร่อยไหมแซ่บไหม แซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่ปากบ่ติ่งเลยคุณนะเมิดไปหลายคำแล้ว ไว้เอานั้นไว้ที่หลังลูกมักสมนะกินข้าวก่อน
Non, j'ai oublié comment après,
นั่งอาบแดด
après j'ai dit.
กินข้าวตากแดดนะคะ อากาศกำลังเริ่มอุ่นขึ้นก็เลยพาเด็กๆมานั่งกินข้าวข้างนอก แซ่บบ่พริกไทย
แซ่บจ้ะ
ร้อนหรือหนาวนี่คือใส่หลายสันกว่าหมู่แท้ โอ้โอ้โอ้ย เอลิเดมอง ปูนะยกโป้เลยค่ะ ส้มตำ เยอะ อื้อหือ ผักลวก ลวกกะหล่ำ
Comme les chiens des wouf wouf.
อือหือ อร่อยไหมแซ่บไหม ยกโป้หน่อยถ้าแซ่บนะ เอลิส อืมแซ่บบ่ปากบ่ติ่งเลยค่ะ คำบักใหญ่เลย เหนื่อยพริกไทย โอ้ลอลอ คำบักใหญ่เลย โดนโดนเทือนะคะ ตั้งแต่หนาวมาเพิ่งจะออกพากันออกมากินข้าวนอกบ้าน มันแดด มื้อนี้มันแดดอุณหภูมิอยู่ที่สิบหกสิบเจ็ดองศานะคะ อือหือ บักหุ่งกรอบๆ มีลมเนี่ยจักหน่อย เอา เราขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ เออ กินข้าวเสร็จแล้วก็พากันไปเล่นนะ เด็กน้อยผู้หญิงอีหยังคือเล่นฟุตบอล เบื่อแล้วเล่นตุ๊กตา ทิมไว้ขอร้อนแล้วเอว่า อืม ม่วนหลาย
Why? No, Eddie, no, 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 cherchez toi.
คนมาย่างเล่น อ้อมเมืองหลายหลายจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าแดด แดดออกอากาศอุ่น
เอาน้ำมาปีเกีย
อากาศดีมากๆเลยค่ะ คนย่างบ่ขาดสายเลย
ว้าย ว้าย
เอ๊ะทำอะไร
And
ฮะ โอ้อีฝรั่งลาวอีฝรั่งน้อยลาว เฮ้อ
Yeah, it is.
มานั่งเล่นอันนี้จนว่าแปลนเอิดเติดเป็นหลุมเป็นบ่อเบิด
Kuli, kuli, kuli.
โอ้ย คนนี้หยังมากเล่นขี้ดินคักพู้นน่ะ โอ้ลาลา โอ้ลาลา โอ้ลาลา
Bye bye.
สวัสดีจ้าบ๊ายบายบอกว่ามามาสวัสดีจ้าบ๊ายบายว่าซั่นคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะจ้าไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเอลิสสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดีสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนเลย
Bye bye สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
กุเล่กุเล่กุเล่
โอ้ยเสียงหัว เอว่ามานั่งซื่อๆติมันตีลังกาบ่เอ้านั่งเบิ่งเอื้อยอยู่นี่แหมเอเอว่า ไปเอื้อยจะพาเมื่อบ้าน อยู่ดีๆแน่น้องตีลังกาลงรถแล้ว โอ้ย ไป